เจ็บข้างเข่า ITB เจ็บยังไงสาเหตุจากอะไรแล้วก็ป้องกันรักษายังไง วันนี้จะมาเคลียร์ให้เพื่อนๆรู้กันครบทั้งหมดเลยค่ะ วันนี้อยู่กับโค้ชเดี่ยว
ครับผมสวัสดีครับพี่เมย์สวัสดีครับ
วันนี้ค่ะหลายคนมีอาการเจ็บข้างเข่านะคะ ITB เนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นอาการที่นักวิ่งในสายถนนจะบอกว่าเอ้ยเจ็บข้างเข่าเจ็บข้างเข่าข้างเข่าในที่นี้ของ
ครับ ครับ
ITB เฉพาะ ITB เลยนะคือเจ็บด้านนอกเพราะ IT band iliotibial band อยู่ด้านนอกดังนั้นอ่ะข้างในจะไม่ใช่ใต้เข่าจะไม่ใช่หลังเข่าจะไม่ใช่นั้น ITB คืออาการเจ็บข้างเข่าเฉพาะด้านนอกเท่านั้นสาเหตุหลักๆแยกให้สัก3อย่างแล้วกันหนึ่งคือกล้ามเนื้อที่มันตึงเกินไปนะคะกล้ามเนื้อที่มันไม่ยืดหยุ่นเลยรวมๆทั้งต้นขาด้านหน้าแล้วก็สะโพก
อืม
2 ความไม่แข็งแรงของกล้ามเนื้อมากพอ แล้วก็อันที่ 3 อาจจะเป็นเรื่องของ mechanic หรือว่ากลไกการวิ่งที่อาจจะยังไม่เหมาะสมในแต่ละคน3สาเหตุนี้จะทำให้มันเกิด ITB ขึ้นมาได้ ทีนี้วันนี้อยู่กับโค้ชแล้วเนี่ยจะมาชวนโค้ชคุยว่าถ้าในมุมมองของพี่ว่าเอ้ยมัน3อย่างเนี่ยเป็นสาเหตุโค้ชมีความเห็นยังไงโค้ชคิดว่าเวลาโค้ชสอนลูกศิษย์โค้ชเตรียมอะไรไว้ให้แล้วก็แก้ไขปัญหาหรือว่าป้องกันมันยังไงได้บ้าง
ครับ ในโปรแกรมการฝึกก็สิ่งแรกเลยที่เราจะช่วยป้องกันไม่ว่าจะเป็น ITB แล้วก็การบาดเจ็บอื่นๆครับเราจะมีกลไกในการทำหนึ่งคือการยืดเหยียดเราจะเน้นย้ำอยู่เสมอว่าเวลาที่ลูกศิษย์มาเจอเราครั้งหนึ่งกระบวนการเราจะทำให้เกือบครบเลยก็คือหนึ่งคือการยืดเหยียดทั้งก่อนและหลังเราควรที่จะทำให้ดีเราจะมีท่าที่ให้ไปคร่าวๆส่วนใครจะไปเติมแบบไหนอะไรยังไงอันนั้นแล้วแต่บุคคลแต่เราจะมีท่าที่เป็นท่าที่ตายตัวในการที่จะเอาไปให้ทุกคนฝึกคือทั้งยืดก่อนแล้วก็ยืดหลังเราจะเน้นย้ำมากส่วนตัวที่2คือความแข็งแรงอย่างที่พี่เมย์บอกความแข็งแรงของกล้ามเนื้อคือเราจะวิ่งอย่างเดียวไม่ได้คือกลไกในการทำงานเนี่ยถ้าทำอย่างเดียวเนี่ยร่างกายมันก็จะจำแค่อย่างเดียวแล้วก็ความแข็งแรงเนี่ยก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่ช่วยพยุงให้กล้ามเนื้อเราเนี่ย
สรุปพูดกันชัดเลยนะเห็นตรงกันระหว่างโค้ชกับหมอคือวิ่งอย่างเดียวไม่ได้
ครับ ครับ ครับ
วิ่งอย่างเดียวไม่ได้ต้องสร้างความแข็งแรงใส่เข้าไป
ใช่แต่กลไกในการเสริมสร้างความแข็งแรงเนี่ยมันก็จะแยกออกเป็นตามประเภทของแตกต่างกันไป
แตกต่างกัน
trail อาจจะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งระยะสั้นก็จะเป็นแบบหนึ่งระยะไกลก็จะเป็นแบบหนึ่งแต่คำว่าเสริมเนี่ยคือเสริมทุกคนเสริมเหมือนกันหมดอยู่แล้วครับแต่ท่าทางน้ำหนักความเร็วในการเล่นจะแตกต่างกันออกไป
โอเค งั้นยกตัวอย่างสักกรณีหนึ่งเอาสักถ้าวิ่งระยะไกลใช่ไหมที่เราพวกเราวิ่งกันมาราธอน
จริง เอาท่าง่ายๆครับท่า jump squat ครับ
jump squat เลยเห รอ
jump squat ของพวกเราจะเป็น jump เลย
อ๋อจำ
บางคนอาจจะเป็น squat เฉยๆบางคนอาจจะอย่างระยะสั้นเขาอาจจะแบก squat อย่างเงี้ยแต่ถ้าเราจะเป็น
อ๋อ
jump squat
ระยะทางไกลจะเป็น jump squat
ใช่ส่วนมากจะเป็นแบบระบบแอโรบิกไปด้วย
แสดงว่าโค้ชก็จะดีไซน์โปรแกรมให้กับลูกศิษย์ที่มีความแตกต่างกันในระยะ
ใช่ใช่ครับ
โอเค
ก็ตัวที่3ก็คือฟอร์มการวิ่งฟอร์มการวิ่งก็จะมีผลมากต่อการใช้พลังงานต่อการใช้กล้ามเนื้อถ้าเกิดว่าเราใช้ฟอร์มนั้นพลังงานเนี่ยบางคนอาจจะถูกใช้เปลืองเกินไปบางคนอาจจะถูกใช้น้อยเพราะคนวิ่งเนี่ยด้วยแรงเท่ากันเนี่ยถ้าฟอร์มแตกต่างกันคนที่ฟอร์มสวยก็จะใช้ความเร็วได้ดีขึ้นหรือเพิ่มระยะทางใน พลังงานที่ตัวเองมีอยู่ไปได้ไกลขึ้นแล้วแต่เขาจะพัฒนาส่วนใดถ้าเขาพัฒนาความเร็วเขาสามารถเร็วขึ้นได้ถ้าเขาจะเอาความทนทานเขาก็สามารถวิ่งได้ทนกว่าคนที่ฟอร์มไม่สวยเพราะพลังงานที่ถูกใช้มันก็จะสิ้นเปลืองโดยเปล่าประโยชน์สำหรับคนที่ฟอร์มไม่สวยเพราะฉะนั้นเราก็จะทุกวันนี้ก็จะมีการเน้นย้ำในเรื่องของการปรับฟอร์มในการที่จะเพิ่ม basic ท่า drill อะไรพวกนี้ให้กับนักวิ่งหน้าใหม่ๆแล้วก็ตัวนี้เนี่ยมันยังช่วยป้องกันการบาดเจ็บเพราะเป็นการใช้กล้ามเนื้อเฉพาะจุดของมันด้วย
ดังนั้นน่าแสดงว่าเราก็ต้องมาปรับฟอร์มด้วยสร้างความแข็งแรงด้วย
ใช่ครับเพราะยัง
แล้วก็ยืดเหยียดมากขึ้นอันนี้ตามมุมที่เรามองตรงกันนะ
ใช่ตอน คืออย่างที่บอกมันเราไม่ใช่วิ่งอย่างเดียวเราต้องทำหลายๆอย่างเพื่อให้กลไกการเคลื่อนที่ต่อหนึ่งวงรอบของเราเนี่ย smooth ที่สุดแล้วก็ไปด้วยความมั่นใจที่สุดต้องบอก
ทีนี้ถ้าไม่มั่นใจว่าเราวิ่งถูกแล้วหรือยังทำไง
จริงจริงๆแล้วเนี่ยคือมันจะมีทฤษฎีครับทฤษฎีในการเช็คฟอร์มแต่คำว่าทฤษฎีเนี่ยโดยองค์รวมแล้วบอกระยะสั้นระยะกลางระยะไกล trail พวกเนี่ยมุมการเคลื่อนที่มันก็จะแตกต่างกันออกไปเพราะนั้นทฤษฎีบางทีเนี่ยก็ไม่ได้สามารถที่จะเอามาใช้ในการปฏิบัติได้หมดแต่เราจะมีคร่าวๆในการที่จะใช้ว่าฟอร์มมันต้องเป็นแบบนี้นะมีกลไกการเคลื่อนที่ของสะโพกหรือว่าใช้งานจากสะโพกการถีบส่งจากทั้งข้อเท้าเอ็นร้อยหวายน่องแฮมใช้ดึงในการงอเคลื่อนที่ที่จะส่งต่อไปหาสะโพก
อืม
hip เป็นตัวใช้ดึงมันก็จะมีทฤษฎีบอกคร่าวๆครับ
ต้องให้คนที่ดูเป็นอ่ะดูให้ถูกไหม
จริงๆแล้วนี่คือในการที่เช็คฟอร์มเนี่ยถ้าคนที่มีประสบการณ์ถ้าคนที่มีความรู้ไม่ว่าจะเป็น ด้านประสบการณ์หรือทฤษฎีพวกนี้เขาก็จะสามารถมองดูออกว่าคนนี้วิ่ง overstride คนนี้วิ่งก้าวสั้นไปคนนี้วิ่งแล้ว
อืม
เท้าสะบัดตัวเอียงแขนปัดแขนเป๋อะไรแขนซอยหมูอะไรพวกนี้เขาก็จะดูรู้แล้ว
แขนอะไรนะ
แขนซอยหมู
แขนอะไรนะ
แขนซอยหมู
คืออะไรอ่ะ
สับหมูครับเอาที่วิ่งแขน วิ่งอย่างเงี้ยวิ่งแขนทีๆเขาเรียกแขนสับหมู
มีแขน เอาจริงนี่เขาเพิ่งเคยได้ยินเลยแขนสามอ๋อสมูเอามา
สับหมู สับหมูคนยืนเขายืนสับหมูสองมือครับใช่ไหมเขาแกว่งเขาไม่ได้ดึงเขาเป็นการสะบัดข้อสะบัดข้อต่อของข้อศอก
โอเค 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 อ๋อ
สะบัดเขาไม่ได้ใช้หัวไหล่มันก็จะมีกลไกมีทฤษฎีของมันอยู่เราพอคนที่เขามีประสบการณ์เขามีความรู้ด้านวิชาการเขามองเห็นเขาจะรู้พอรู้เสร็จปุ๊บเขาจะมีจินตนาการในหัวเขาเลยว่าคนนี้จะต้องทำแบบไหนอะไรจะต้องใช้อะไรเข้ามาปรับบ้าง
โอเค อ๋อ อ่ะ
มันก็จะบอกว่ามันจะแยกออกไปว่าก็จะมีส่วนของความแข็งแรงก็จะมีแหละต้องเล่นท่าไหนทำแบบไหน basic ท่าไหนที่ช่วยเข้ามาปรับตรงนี้ได้
แล้วนอกจาก3อย่างนี้มีอะไรอีกไหมคะที่สำคัญ
จริงๆอีกตัวที่สำคัญที่คอยครอบทั้งหมดนี้ไว้ก็คือการฝึกซ้อมที่สม่ำเสมอไม่ว่าจะเป็นการฝึกซ้อมด้วยระบบของโปรแกรม
อืม
ที่ออกเป็นโปรแกรมเกี่ยวกับวิ่งโปรแกรมเกี่ยวกับการเสริมความแข็งแรงโปรแกรมเกี่ยวกับการพักผ่อนการกินอะไรพวกนี้ก็จะเป็นจำเป็นจะต้องมีความสม่ำเสมอในการที่จะทำไม่ใช่ว่าเดี๋ยวเราทำเดี๋ยวหยุดเดี๋ยวทำเดี๋ยวหยุดเช่นการกินเนี้ย
อืม
คุณบอกว่าคุณจะลดน้ำหนักคุณกินในรูปแบบของที่คุณจะลดน้ำหนักแล้วแต่วันใดวันหนึ่งคุณเผลอหรือว่าช่วงหนึ่งคุณว่าไม่เอาแล้วไม่ไหวเหนื่อยคุณปล่อย อันนั้นน้ำหนักคุณจะเพิ่มขึ้นกลับมาเร็วมาก
อืม
ซ้อมเหมือนกันถ้าอย่างเราซ้อมเนี่ยซ้อมแล้วไปสักพักหนึ่งเราเข้าใจว่าทุกคนมีงานทำไม่เราไม่ใช่นักวิ่งที่เป็นนักวิ่ง elite ระดับ elite พยายามสม่ำเสมอให้ได้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้มาอาทิตย์หนึ่งเขาบอกว่าอาทิตย์หนึ่งเนี่ยควรได้อย่างต่ำประมาณ 4-5 ครั้งต่อสัปดาห์เพราะว่าน่าจะพอปรับได้
สม่ำเสมอของโค้ชกับสม่ำเสมอของ
ของ <laughs>
ชาวบ้านก็จะไม่เหมือนกันด้วยแหละ หลักๆก็จะอยู่ประมาณนี้แหละมีลูกศิษย์ที่ทำตามนี้แล้วแล้วไม่หายไหม
จริงๆก็มีนะครับต้องบอกว่าในเรื่องของการฝึกซ้อมเนี่ยมันมีกลไกหลายตัวเข้ามาเกี่ยวข้องที่บอกบางคนอาจจะซ้อมดียืดเหยียดดีแล้วก็เสริมความแข็งแรงดีแต่พักผ่อนไม่เพียงพอ
อืม
ซึ่งอันพวกนี้ก็จะมีโอกาสที่จะบาดเจ็บหรือว่าพอบาดเจ็บแล้วเนี่ยหรือว่าเขามีอาการแล้วเนี่ยจะทำให้เขาหนักขึ้นถ้าเกิดว่าเขาพักผ่อนไม่ดีเพราะร่างกายที่เขาใช้ทุกวันถ้าเขาพักผ่อนฟื้นฟูไม่เพียงพอเนี่ย ถึงแม้เขาแข็งแรงแค่ไหนงานที่เขาทำทุกๆวันสะสมไปมันก็อาจจะรับไม่ไหว
อืม
มันก็อาจจะมีซึ่งมีแน่นอนครับผม
มีใช่ไหม
มีแน่นอน
อันนี้ก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่เราทำดีที่สุดแล้วเนาะเราทำทุกอย่างตามที่โค้ชบอกแล้วแต่ว่าบางครั้งอะชีวิตประจำวันเราไม่สามารถควบคุมทุกอย่างได้
ครับ ครับ ถูกต้องครับ
อาจจะเป็นเรื่องของความเครียดเรื่องของการพักผ่อนแล้วก็เรื่องของการกินซึ่งโค้ชจะไม่มานั่งดูให้ได้ทุกอย่างรวมถึงสำคัญอีกอย่างหนึ่งเลยที่จะบอกคือบางครั้งเราเป็นนักวิ่งอะเราก็มีแรงบันดาลใจเราอยากจะทำให้มันได้ตามเป้าบางครั้งเนี่ยมันเกิน
ครับ ใช่
limit มันเป็นเส้นบางๆอะมันเป็นเส้นบางๆที่เราจะพยายาม
อืม
push ตัวเองให้ก้าวข้าม limit บางครั้งมันเร็วไปใช้ความเร็วมากเกินไปซ้อมมากเกินไปทำซ้ำมากเกินไปอย่างบางทีบางคนมันจะมีว่าแบบลงคอร์ดเสร็จแล้วก็มา
อา
weight ต่อเพราะโค้ชบอกให้ weight แต่มันไม่ได้ถูกแยก
อา ครับ ใช่
ช่วงระยะของการซ้อมออกไปให้ร่างกายมัน recovery ได้ทันดังนั้นอ่ะพวกนี้ก็จะเป็นสาเหตุนั้นทำตามโค้ชแล้วดีที่สุดแหละล่ะแต่ว่าก็ยังเจ็บอยู่หากอาการแบบนี้ยังมีอยู่มันมีความจำเป็นจะต้องมาเช็คว่าปัญหามันเกิดจากอะไร
ครับ
มันก็จะมาจากหนึ่งกล้ามเนื้อที่มันตึงเกินเหมือนที่โค้ชบอกยืดแล้วแต่มันยืดไม่ออกแล้วอ่ะความยืดหยุ่นมันไม่คลายกล้ามเนื้อมันไม่คลายตัวหลังจากการที่เรายืดธรรมดาเฉยๆอ่ะมันอาจจะต้องใช้อย่างอื่นช่วยอย่างเช่นการกดจุดการใช้
อืม อืม ครับ มันต้องใช้เครื่องช่วยอา ใช่
foam roll การใช้ sport massage ที่ช่วยให้กล้ามเนื้อมันคลายตัวได้มากกว่าการแค่ยืดเฉยๆแบบนี้มันจะช่วยได้หรือเราอาจจะต้องใช้อุปกรณ์ทางกายภาพเพราะว่าถ้าพูดถึงว่าถ้ามันไม่หายแล้วอะเราต้องหาวิธีการ
ใช่ ครับ ครับ
concept ยังคงเหมือนเดิมแหละทำให้กล้ามเนื้อมันคลายตัวทำให้กล้ามเนื้อมันแข็งแรงทำให้ mechanic ต่างๆมันดี
ถูกต้องครับ
mechanic ต้องไปแก้อยู่แล้วแต่ mechanic ต้องแก้หลังจากที่กล้ามเนื้อกลับมาสมดุลก่อนส่วนที่มันตึงเกินมันก็จะทำงานมากไปส่วนที่มันไม่แข็งแรงมันจะทำงานน้อยไปดังนั้นถ้าเราไปพยายามปรับฟอร์มในวันที่กล้ามเนื้อยังไม่สมดุลยังไม่แข็งแรงยังตึงมากเกินไปเนี่ยมันก็จะไม่สามารถปรับฟอร์มได้ดีดังนั้นใจเย็นๆเรื่องของการปรับฟอร์มก่อนเรารู้ว่าเราต้องทำอะไรบ้างแต่เราจะต้องแก้บางอย่างให้เป็นลำดับขั้นตอนคลายความตึงก่อนแล้วค่อยใส่ความแข็งแรงเข้าไปสร้างความสมดุลในระดับหนึ่งก่อนแล้วค่อยกลับเข้ามาปรับท่าวิ่งนะดังนั้นน่ะสังเกตว่าเวลาโค้ชให้
หายแล้ว
drill อ่ะจะไม่ได้ให้ drill เยอะหรอกให้ drill เพื่อแค่กระตุ้นให้กล้ามเนื้อมันฝึกมันทำงานได้มากขึ้นเท่านั้นเองนั้นน่ะเวลารักษาเนี่ยค่ะอยากให้มอง ในขั้นตอนลำดับมันด้วย รู้ว่าต้องทำอะไรบ้าง คลายมันก่อน เราจะคลายด้วยวิธีไหน sport massage foam roller ใช้อัลตราซาวใช้ shock wave หรือแม้กระทั่งใช้เข็มที่เป็น shortcut ที่ง่ายแล้วก็เร็ว แต่ว่าอาจจะมีความเจ็บนิดนึง <laughs> แต่ว่ามันทำให้กล้ามเนื้อมันคลายตัวได้เร็ว พอคลายตัวปั๊บตัวที่มันคลายแล้ว เราก็ไปสร้างความแข็งแรงโดยการ circuit หรือ weight ของโค้ชใส่เข้าไป
ครับ
แล้วค่อยกลับเข้ามาในการปรับ mechanic อันนี้ก็จะสามารถทำให้ ITB ที่เรามีปัญหาอยู่จบ
อืม
หลังจากนั้นก็กลับไป balance ทุกอย่างให้ดี ทุกอย่างคือการ
ใช่
balance สมดุลการใส่เข้า <coughs> การลดตรงนี้เพิ่มตรงนี้มันต้องไปด้วยกัน แล้วก็โปรแกรมของโค้ชถึงจะสนุก
ครับ
แล้วเราถึงจะ success หมอเมย์เชื่อว่าหลายๆคนที่มาเรียนวิ่งหรือว่ามาพัฒนาการวิ่งค่ะอยากจะมีร่างกายที่ดีขึ้นไม่มีใครอยากเจ็บหรอก แล้วเรามีบุคลากร เรามีโค้ชเรามีหมอ เรามีทีมกายภาพบำบัดที่สามารถให้คำปรึกษาได้ดังนั้นใช้สิ่งเหล่านี้ให้เป็นประโยชน์
ครับ
แล้วก็ปรับให้เหมาะกับตัวเอง มันไม่มีสูตรไหนที่ดีที่สุดและเหมาะที่สุดหรอกให้เพื่อนๆสังเกตตัวเองให้มากนะคะ ฟังร่างกายตัวเองเยอะๆ แล้วก็ขอให้ไม่เจ็บ ITB